DJ สุ่มเสี่ยงคริปโต Remix Music.
สวัสดี สวัสดีสุ่มเสี่ยงคริปโต สวัสดี สวัสดีสุ่มเสี่ยงคริปโต ใครจะไปสุ่มไปเสี่ยง ใครจะไปร่ำไปรวย ใครจะไปสุ่มไปเสี่ยง ใครจะไปร่ำไปรวย ให้มาตรงนี้ สุ่มเสี่ยงคริปโต เสี่ยงคริป เสี่ยงคริปโต Come from beyond เชียงคิวบิก สุ่มเสี่ยงคริปโต เชียงคิวบิก สุ่มเสี่ยงคริปโต สุ่มเสี่ยงคริปโต เสี่ยงคริปโต เสี่ยงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้เราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของค่าย Qubic เพิ่มเติมนะครับ ก็ก่อนจะไปเนื้อหาผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนลงทุนคนไหนที่ว่ามีปัญหาเรื่องการย้ายเหรียญนะครับ กรุณาย้ายได้แล้วนะครับ มีหลากหลายกระดานให้เราเล่นนะครับ ไม่ได้ว่ามีGate.io อย่างเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนลงทุนคนไหนยังไม่รู้ว่าซื้อขายเหรียญกระดานไหนได้บ้างประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ Qubic ผมก็จะ test ให้ดูมีเหรียญมีกระดานเทรดไหนสามารถซื้อขายได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนลงทุนเข้าที่ CoinMarketCap เข้าที่ CoinMarketCap เพื่อจะมาเช็คว่ากระดานซื้อขายเหรียญ Qubic นี้มีกระดานไหนที่พอซื้อได้ ก็คือ Bitget นะครับ Bitget ยังใช้ได้นะครับ MEXC ก็ใช้ได้นะครับ ส่วน Gate นี้ก็จะเริ่มระงับแล้วนะครับ เริ่มระงับเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยถ้าจะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ BingX นี่ก็ได้อยู่นะครับ Bitmart ก็ได้อยู่ XT ก็ถูกระงับไปเหมือนกันนะครับ Trade OG นี่คือมันเป็นเว็บไซต์โอกาสจะระงับจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระดานเทรดที่ไม่ค่อย อยู่ในสายตาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนรุ่นใครที่ซื้อใน CoinEx นะครับ ก็ ปิดใช้บริการแล้วนะครับ เฉพาะในประเทศไทย แต่ถ้าอยู่ ต่างประเทศก็ยังซื้อได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนรุ่นครับ เรียนมาเพื่อทราบ ด้วยกัน นั่นแหละครับ Gate.io ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าผมซื้อผมก็ซื้อที่ MEXC นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับการย้ายนะ ย้ายไปที่ไหนนะครับ ย้ายไปที่ Wallet ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนคุณนะครับ นี่ Wallet ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง Wallet ผมทำคลิปไว้แล้วย้อนไปดู EP 1 EP 2 หรือ EP 10 ก็ได้นะครับ วิธีสร้างยังไงโน่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้ วันนี้ผมมาดูแรง hash rate ของค่าย Qubic สักนิดหน่อยก่อน โอ้โห เพื่อนคุณดูสิ เป้าหมายมาเร็วเกินคาดนะครับนี่ คือผู้สร้างนะครับ Conform Beyond เขาต้องการไปที่ 2.50 นะครับ ตอนนี้ก็ถ้าจะเทียบก็ประมาณสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ดูดีแรงขุดแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ได้เงินไปเผาทิ้งอีกแล้วนะครับเนี่ยแสนกว่าดอลละ อันนี้วันจันทร์นะ เหลืออีก 2 วันนะครับ 120,000 ดอลอ่ะคร่าวๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ไปรวมเหรียญXTM ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ถ้าขึ้นไป 51% ผมว่าอาทิตย์ละ 500,000 เนี่ย เป็นไปได้นะครับ แต่ก็รอลุ้นกันไป ถ้ามันได้ก็ดีนะครับ เขาจะได้ส่วนต่างตรงนี้ไปเผา นั่นแหละนะครับ มันก็จะเกิด แรงโฟโมใหญ่ขึ้นมา คนเริ่มเชื่อมั่นแล้วก็จะมา ลงทุนในเหรียญ Qubic นะครับ การเผามันก็จะเห็นผลกว่ากันนะครับ ถ้าประมาณนั้นนะ และก็ พอถึงจุดนี้นะครับ พอถึงจุด2กิกนะครับ2กิก5เนี่ยนะ 2.5 กิกเนี่ยนะ เขาจะเปิด ระบบล่องหนนะครับ ประมาณนี้คล้ายๆว่าอำพรางนะครับ เป็นเปิดระบบอำพรางการมองเห็นเพื่อไม่ให้ <laughs> นะครับ รู้ๆอยู่นะครับ เขาฝั่ง XMR เขาพยายามจ้องจะนะครับ ยิงสเปิร์มประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยต้องพอถึงในจุดที่ได้เป้าหมาย แต่ก็ยังขุดอยู่แต่จะเปิดระบบอำพรางตัวประมาณนั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เขามองเห็น ประมาณนี้ แต่ก็ยังขุดไปเรื่อยๆ นู่นแหละนะครับ เขาบอกว่าเขาจะลองขุดจนถึงเดือนกันยายนนะครับ แล้วถ้าจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึง ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าจะเห็นผลก็ประมาณยุคหน้านะครับ ประมาณวันที่2นะครับ คุณจะเห็นแน่นอนนะครับ 2.5 เนี่ย เพราะว่ามีหน่วยขุดใต้ดินเยอะประมาณนี้นะ ก็ดูกันไปนะครับ เราก็ส่งแรงเชียร์เหรียญที่เราลงทุนไปนั่นแหละนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโน่นนี่นั่น มีผู้ทุนถามมาเกี่ยวกับ อยากซื้อหุ้น IPO ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เขามีหุ้นอะไรขายบ้าง ก็ มาที่ Wallet ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า IPO ตรงนี้ มาดูมาเช็คก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหุ้นของ Notomo ประมาณนี้นะครับนี่เป็นเพจนี้นะครับเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างให้เล่นอยู่ข้างในนี่แล้วครับ เพราะว่าก็จะมีเชื่อมต่อ Connect Wallet เกี่ยวกับ ค่าสายเกมน่าจะเข้าใจนะตรงนี้นะครับ เข้ามาดูอีกทีนึงประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่เขากำลังจะขาย ก็เหมือนเดิมอะระดมทุนก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนทุนยังไงก็นี่มา ดู แนวทางประมาณนี้นะครับ ก็มีให้เชื่อมต่อ MetaMask นะครับ ประมาณนี้นี่ผมเชื่อมต่อให้ดูนะ ส่วนเชื่อมต่อ MetaMask เราจะเอาเหรียญ Qubic มาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ให้เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยน network ตรงนี้เป็น Qubic นะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวผมพอถึงเวลาเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ว่าจะเข้ามาดูลูกเล่นนี้ยังไงประมาณนั้นนะ ก็มี เอเลียนนะครับ โปรเจกต์เอเลียน โน่นนี่นั่น ผมเข้ามาดูพอสังเกตแล้วก็ ดูสักพักนึงก็เข้าใจเนี่ยมีถ้าคุณอยากมาใช้ user นี้ประมาณนี้นะครับเนี่ยมี stake ประมาณ20 ล้าน เนี่ยครับถ้าจะใช้โลโก้นี้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นเป็นรูปเอเลี่ยนประมาณนี้ สายเกมไม่ควรพลาด แต่ก็ดูกันไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้ามันสมบูรณ์แบบเรื่อง wallet เนี่ยเพราะมันต้องใช้เหรียญ Qubic มา เล่นข้างในนี้นะครับ เป็นเขาสร้างบนเครือข่ายของค่าย Qubic นะครับกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ตอนนี้คือระดมทุนขายหุ้น หุ้นก็จะอยู่ตรงนี้ เพื่อนลงทุนก็มากดเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ มาเช็คดูเขาดูเราตรงนี้ก่อน หุ้นขั้นต่ำวันนี้ที่เขาซื้อกันอยู่ประมาณ 6 ล้านนะครับเนี่ย แต่รอวันพุธก่อนนะครับ วันพุธสักบ่ายๆนะครับ ประมาณสัก6 โมงเย็นก็ได้นะครับ เขาจะตัดยุคประมาณทุ่ม2 ทุ่ม เดี๋ยวค่อยมาประมูลนะครับเนี่ย ถ้าใครอยากจะมาเปิดประมูลนะ ถ้ามีการละเล่นใน ค่ายนี้เยอะๆนะแพลตฟอร์มนี้เยอะๆ เราก็ได้ส่วน ได้ปันผลไปสำหรับคนที่มาซื้อหุ้นนะครับ จะได้ มีเงินปันผลใช้ประจำ ประมาณนี้นะครับ มาลงทุนเขาก็จะได้เหรียญตรงนั้นเนี่ยไปนี่มันมีเผาถ้าพวก IPO เนี่ยนะครับ มันมีเผาอยู่แล้วเนี่ยยอดเผายอด burn เนี่ยได้มาแล้ว4,000 กว่าล้านแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้ ยอดสูงสุดที่เขาซื้อกันก็ประมาณนี้เนี่ย7 ล้าน 5 15 ล้านประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่จะมาประมูล นี่อันนี้เขาซื้อ2หุ้นไง6ล้านนะครับ หุ้น6ล้านรวมกันก็เป็น12ล้านนี่ได้2หุ้น คืออย่างน้อยๆนะครับ ถ้าอยากจะได้นะผมว่า อย่างน้อยๆตอนเราต้องมีสัก10ล้านนะครับดูจากลักษณะเนี่ย โอ้ไม่10ล้านละ อันนี้เขาเล่นละ500แล้วเนี่ยนะครับ500ล้านแล้วเนี่ย รอดูก่อนรอดูก่อนเพราะผมประมูลไปรอบนึงแล้วไม่ผ่านเข้ามาเล่นเอาชั่วโมงสุดท้ายเรียบร้อยเลยร่วง นี่มีสำหรับคนจะซื้อหุ้นนะครับให้มาดูตรงนี้ส่วนจะซื้อยังไงก็ แค่มากดตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ เลือกกระเป๋า เรามีกระเป๋าเหรียญอยู่ในกระเป๋าไหนอย่างเงี้ย เราก็จะประมูลเท่าไหร่ก็ใส่ยอดไปแค่นี้เองนะครับ ใส่ยอดประมาณนี้ ก็ดูตรงนี้ด้วยดูข้างล่างเนี่ยอันนี้10ล้านนะครับเนี่ยประมาณนี้ เอากี่หุ้นเดียวก็พอแล้วก็กดโหลดไปเลยแค่นี้เองนะครับก็อย่าลืมปลดล็อกด้วยประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้ายังไงเขาก็จะส่งมาถ้าเราประมูลไม่ผ่านก็ส่งคืนเหรียญมาให้เราที่ กระเป๋าเหรียญเหมือนเดิมนะครับเนี่ยประมาณนั้นแหละ ถ้าเราไม่ผ่านนะถ้าผ่านก็ดีไปก็รอแค่ปันผลเขาก็จะส่งยอดมาในกระเป๋าเรานี่แหละนะครับ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนหุ้นคนไหน ที่สนใจซื้อหุ้น IPO ของค่าย Qubic นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ยังไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรมเยอะแยะหรอกนะครับมันจะหวือหวาก็ต่อเมื่อQubic ติดตลาดเมื่อไหร่นะคนจะมาแย่งซื้อเยอะกว่านี้นะครับแต่ถ้าช่วงนี้ถ้าใครมาก่อนก็เป็นโอกาสดีนะครับส่วนเพื่อนหุ้นคนไหนยังข้องใจว่าเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันขึ้นไป 0.01 เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ให้เพื่อนคุณมา test วิธีซื้อขายที่กระดานไหนก็ได้นี่ผมจะใช้ MEXC ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าผมมี100ล้านเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปประมาณ 0.01 เนี่ยผมจะได้ สักกี่บาทประมาณนี้นะผมจะ test ให้ดูตอนนี้นะครับ ก็เริ่มตรงนี้เลยนะครับก็เนี่ยมีซื้อมีขายอยู่แถบนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งก่อนตั้งยอดก่อน สมมติผมกดขายอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะตั้งยอดนี่นะฮะ 0.01 นี่นะครับเนี่ย นี่นะ ถ้าเพื่อนคุณนั่นก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ เนี่ย ยอดราคา 0.01 ประมาณนี้แค่นี้นะครับผม ทั้งหมด100 ล้านนะครับ100 ล้าน นะครับนี่ผมใช้100 ล้าน อันนี้คือยอดที่ผมจะได้รับนะครับเนี่ย ก็จะได้1ล้าน1 ล้านดอลประมาณนี้นะครับ เนี่ย1 ล้านดอลตัวเลขกลมๆนะ เพราะผมซื้อมี100 ล้านเหรียญ ตั้งขายที่ 0.01 ผมก็จะได้1 ล้านดอลประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคุณมี 1,000 ล้านเหรียญเพื่อนคุณก็จะมี10 ล้านนะครับ10 ล้านดอลพอถึงจุดนั้นนะพอถึง 0.01 นะ ประมาณนี้ถ้าซื้อตอนนี้นะครับซื้อช่วงนี้เนี่ย เพื่อนคุณก็จะได้ 10 ล้านที่ว่าผมเคยเกริ่นให้เพื่อนคุณบอกว่าอย่างน้อยมีสัก 1,000 ล้านเหรียญประมาณนี้เพื่อนคุณก็จะมี ถ้ามันขึ้นไป 0.01 เพื่อนคุณก็จะมีทั้งหมด 10 ล้านดอลนะครับเดี๋ยวผมคิด 10 ล้านดอลให้ดูนะครับ 10 ล้านดอลก็ได้อยู่ประมาณสัก 300 กว่าคูณเงินไทยอ่ะเอาง่ายๆเอา นี่ผมคิด ง่ายๆเรามี 10 ล้านดอลนะครับเนี่ยได้ 10 ล้านดอล คูณ 32 ประมาณนี้เราก็จะมีเงินทั้งหมด 320 ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอไหมเพื่อนคุณพอนะครับพอ ถ้าใครไม่พอก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับขุดเอาก็ได้นะเพื่อนคุณนะมันมีวิธีเอาเหรียญหลายรูปแบบอยู่ นะครับถ้าใครได้ 1,000 ล้านเหรียญเหลือชิวๆก็ขุดเอานะครับผมก็ขุด ได้ 400,000 500,000 เหรียญต่ออาทิตย์ก็เอาละนะครับไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกก็คือช่วยเขา สร้าง hash rate แค่นั้นเองนะครับ มีส่วนร่วมในชุมชนเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่ามันต้องขับเคลื่อนด้วยชุมชนนั่นแหละดูจากลักษณะแล้วนะ แต่ถ้าจะเอา 0.01 รอเดือนกันยานะครับดูดิว่าเขาจะปั่นขนาดไหน มันจะลงล็อกเดือนกันยาพอดีนะครับเนี่ย อันนี้ผมคำนวณให้ง่ายๆสำหรับคนมี 1,000 ล้านเหรียญนะครับ ถ้ามันขึ้นไป 0.01 ปุ๊บโอเคเพื่อนคุณก็จะได้ 10 ล้านดอล10 ล้านดอลไปคูณเป็นเงินไทยก็ได้ 320 ล้านนะครับอย่างน้อยก็เริ่มมีความหวัง ถ้าใครอยากจะเช็คดูของตัวเองว่ามีเท่าไหร่ก็มาที่กระดานเทรดนี้นะครับ ก็มาลองเช็คดูวิธีซื้อขายมาตั้งขายไว้ก็ได้นะครับ เผื่อมันขึ้นไปแบบไม่รู้ตัว แล้วมันก็ร่วงลงมาอย่างเงี้ย ผมมี100 ล้านผมเอาศูนย์สัก2ตัว ประมาณนี้นะครับผมจะซื้อให้เพื่อนจะขายเพื่อนคุณดูนะครับเนี่ย ปกติยอดมัน05ตัวอยู่แต่นี่ผมตั้งเผื่อไว้เลยตั้งขายเผื่อไว้เลยเผื่อมันวิ่งขึ้นไปผิดปกติแล้วมันร่วงลงมาไอ้ช่วงนั้นนะเผื่อเราได้นะครับเนี่ย 0.01 ประมาณนี้ผมก็จะได้อยู่ประมาณ100,000 ดอลนะครับเนี่ยผมจะเอาแค่แสนดอลก่อน นะครับ เอาแค่3 ล้านกว่าประมาณนี้นะคิดเป็นเงินไทยเรานะ ประมาณนี้ เอา100,000 ดอลนะครับเนี่ย100,000 ดอลผมก็กดขายเลย นี่เขาก็จะบอกยอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าตอนนี้นะครับถ้าไปถึงตรงนั้นคุณจะได้อยู่ประมาณ 90,000 กว่านี่นะเขาบอกอยู่นะปริมาณนะ90,000 กว่าเนี่ยผมจะได้นะ 0.01 ประมาณนี้นะครับ ได้ 90,000 กว่าดอลผมก็กดขายเลย นะขายแล้วนะครับ รอมันเด้งขึ้นไปเผื่อมันฟุกประมาณนี้นี่นะครับ นี่ยอดคำสั่งซื้อผมอยู่ข้างล่างนี้ นี่ผมตั้งซื้อไว้เลยไอ้ตั้งขายไว้เลยนะครับ เผื่อมันช่วงจังหวะเขาปั่นช่วงจังหวะเรานอนอยู่ไงวันนั้นคอมฟอร์ม เอาบิตคอยมา แล้วมันวิ่งพุ่งไป0 2 ตัว 1อย่างเงี้ยโอ้ตื่นเช้ามาจะได้เต็มเหนียวของเราที่ตั้งไว้นะครับเนี่ยได้แสนดอลนะครับเนี่ยพิวๆเลยนี่บอกด้วยนะครับเนี่ยได้100,000 ดอล แสนดอลก็3 ล้านกว่าแล้วนะผมได้แล้วเนี่ย แสนดอลนะครับคูณ32เนี่ยได้3 ล้านละ นอนหลับแล้ววันนั้นนะนอนหลับได้เงินหมื่นแล้วเนี่ยนอนเลยเนี่ย <laughs> นี่คือสิ่งที่ตั้งไว้เลยตั้งขายไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเผื่อมันฟุกเผื่อมันวิ่งขึ้นไปจะไปรู้เหรอมันชอบเป็นนะ ดูจังหวะมัน ตั้งไว้0 2 ตัวนะครับประมาณนี้ นั่นแหละผมก็เลยแวะมาบอกเพื่อนคุณว่าถ้าใคร ยังไม่ได้ย้ายนะครับยังไม่ได้ย้ายก็ ย้ายเหรียญนะถ้าใครซื้อขายใน Gate.io นะครับก็ช่วงนี้เหรียญ Qubic กำลังเป็นกระแสนะครับเพราะว่าแต่ละ <laughs> ผมมาดูใน X Twitter แล้วรู้สึกว่าโอ้โหปะทะคารมกันช่วงนี้นะครับคือเริ่มมีความหวาดกลัว use proof of work แล้วนะครับประมาณนี้เพราะว่า แรงขุดมันขุดได้จริงไงประมาณนั้นนะครับตอนนี้ตอนแรกๆเขาก็ไม่วิตกเท่าไหร่หรอกไม่ คิดว่า ค่าย Qubic จะมาถึงขนาดนี้นะครับแรง hash นะแรง hash rate นะครับ ปกติก็คิดว่าตอนนั้นก็อยู่ลำดับ10ใช่ไหมล่ะ <laughs> การขุดอะพอตอนนี้มันไม่ใช่อะสิเนี่ยเขาก็เลยทำให้คนอื่นเขากลัวพลังขุดนี่คือทุกอย่างอะเขา มันต้องรวบรวมพลังขุดได้นะครับมันอยู่ที่ความสามารถของแต่ละใครนั่นแหละ แต่ ผู้สร้างคนนี้ไม่ธรรมดาประมาณนั้นนะครับ เอาหน่าเพื่อนทุนนะเดี๋ยวก็เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปีนี้นะเห็นนะครับว่าเขาเจ๋งจริงไหมประมาณนี้นะครับ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปประมาณนี้สำหรับใคร รอใครใกล้หลุดดอยแล้วแหละเอางี้ดีกว่า <laughs> ถ้าไงฝากเพื่อนหุ่นไว้ด้วยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระดาน Gate.io นะครับ ช่วงนี้เขาน่าจะปิดกั้น ภูมิประเทศไทยนะครับเข้าซื้อไม่ได้มีทางเดียวถ้าใครมีโอกาสก็ย้ายเหรียญออกได้เลยนะครับไปไว้ที่ wallet หรือกระดานอื่นก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมจะย้ายมาไว้ที่ wallet ก่อน ให้มันนิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยย้าย ไป กระดานอื่นโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะเพื่อนคุณนะครับจงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ สุ่มเอาเสียงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับสุ่มเสี่ยงคริปโตครับ
你是我的歌，实现 incredible。
DJ Sumzi and Critro Remix Music.
ใครจะไปสิ่งไปเสียง ใครจะไปร่ำไปรวยใครจะไปสิ่งไปเสียง ใครจะไปร่ำไปรวย ให้มาตรงนี้ เสียงที่
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเดอร์
你说我的歌，说你是一个人。你说我的歌，说是你的。